ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอพ่วงซูบิเมนดี้ด้วยไหมสื่อตีข่าวผอ.กีฬาโซซิดาดเต็งจ๋าเข้ามาแทนที่เอดูนอติเชียสเดอกิปุสเกาสื่อสเปนรายงานข่าวว่าโรเบโตโอลาเบผู้อำนวยการกีฬาสโมสรเรอัลโซซิดาดแสดงความพอใจกับข้อเสนอจากสโมสรอาร์เซนอลแม้ว่าความคิดดั้งเดิมของโอลาเบวัย ห้าสิบเจ็ด ปีต้องการพักผ่อนและใช้เวลากับครอบครัวหลังจากประกาศอำลาตำแหน่งหลังจบฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามความสนใจและข้อเสนอจากอาร์เซนอลเขามองว่าเป็นโอกาสที่ดีไม่น้อย สามีม็อกเบลนักข่าวจากเดลิเมลเปิดเผยว่าโรเบโตโอลาเบผู้อำนวยการกีฬาของเรอัลโซซิดาดมีแนวโน้มที่จะเป็นตัวเต็งที่เข้ามาแทนที่เอดูกาสปาโดยทางโอลาเบจะอำลาตำแหน่งของเขาที่โซซิดาดในช่วงซัมเมอร์หน้าไซมอนโรเฟสผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นอีกหนึ่งชื่อที่อยู่ในเรดาร์ของสโมสรอาร์เซนอลโดยทีมปืนใหญ่ได้เริ่มกระบวนการคัดสรรบุคลากรที่จะเข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ ปืนสนเทเลอร์ห้องเครื่องอาแจ็คเสริมกลางอาร์เซนอลตกเป็นข่าวให้ความสนใจเคนเนตเทเลอร์กองกลางของอาแจ็คร่วมกับอีกหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่มีรายงานตรงกันว่ากำลังจับตาดูดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้มาตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลเทเลอร์ลงเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับให้กับสโมสรในเอเรดิวิซีโดยลงสนามไปแล้ว สิบเอ็ด นัดพร้อมกับทำได้ สอง ประตูและกลายเป็นกำลังหลักให้กับทีมของฟรานเชสโก ฟาริโอลีในลีกฤดูกาลนี้มีรายงานว่าปืนใหญ่เป็นหนึ่งในสามทีมจากพรีเมียร์ลีกที่สนใจจะเซ็นสัญญากับกองกลางรายนี้ตามรายงานจากคอร์ตออฟไซด์ระบุว่าปัจจุบันเทเลอร์กำลังตกเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอล แอสตันวิลล่าและนิวคาสเซิลที่กำลังให้ความสนใจรวมถึงนาโปลีทีมจากเซเรีย รายงานระบุว่าแม้อาแจ็คไม่มีความสนใจที่จะปล่อยตัวแข้งชาวดัตช์รายนี้ออกจากทีมอย่างไรก็ตามค่าตัวราว ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์อาจเพียงพอที่จะทำให้สโมสรตอบรับข้อเสนอสำหรับแข้งทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้ไปให้กับสโมสรที่ยื่นข้อเสนอเข้ามา เทเลอร์ก้าวขึ้นมาเล่นให้กับอาแจ็คโดยลงเล่นในลีกไปแล้วรวม เก้าสิบสาม นัดทำได้ สิบหก ประตูซึ่งถือเป็นตัวเลขที่น่าสนใจสำหรับกองกลางตัวรับอย่างเขาเขาลงเล่นให้กับทีมชาติเป็นครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสอง และจนถึงตอนนี้ลงเล่นให้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปแล้ว สี่ นัด เปอร์ตีมองปืนไม่กล้าเสี่ยงเซ็นป็อกบา เอมานูเอล เปอร์ตีอดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสคาดหมายว่าอาร์เซนอลคงไม่กล้าเสี่ยงตายเซ็นสัญญาปอป็อกบามาร่วมทัพแบบไม่มีค่าตัวป็อกบาโดนแบนจากการไม่ตรวจผ่านโดปซึ่งโทษของเขาถูกลดเหลือ สิบแปด เดือนและน่าจะกลับมาลงสนามได้ในช่วงเดือนมีนาคมยูเวนตุสกำลังเจรจายกเลิกสัญญากับแข้งเฟรนช์แมนซึ่งเปอร์ตีก็แนะนำให้ปืนใหญ่ลองพิจารณาโอกาสในการแก้ไขปัญหาแดนกลางแต่ก็ไม่ชัวร์ว่าสโมสรจะกล้าหรือไม่ ผมเคยบอกว่าปอป็อกบาน่าจะเป็นออปชั่นที่ดีสำหรับอาร์เซนอลแต่มันคือการเดิมพันเป็นการเสี่ยงทายเปอร์ตีกล่าว เกมสุดท้ายที่เขาลงสนามคือเมื่อกันยายนปีก่อนเมื่อ สิบสี่ เดือนที่แล้วเขาไม่สามารถเตรียมพร้อมตัวเองกับเพื่อนร่วมทีมได้เพราะเขาไม่ได้รับอนุญาตเขาซ้อมคนเดียวทุกวันพร้อมกับนักกายภาพมันไม่เหมือนเดิม คุณขาดเกมการเล่นคุณขาดการเคลื่อนไหวคุณขาดเรื่องแท็กติกมันจะต้องใช้เวลานานหลายเดือนเพื่อให้ปอป็อกบาคืนฟอร์มเก่งมันคือการเสี่ยงนอกจากนั้นแล้วเขาอายุ สามสิบสอง ปีแต่คุณสามารถเถียงได้ว่าด้านสภาพจิตใจแล้วเขาจะกลับมาได้อย่างแข็งแกร่ง เขาอยากพิสูจน์ตัวเองว่ายังไม่หมดสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาช่วง สองถึงสาม ปีหลังคือฝันร้ายนอกสนามเมื่ออายุ สามสิบสอง ปีสโมสรจะเสี่ยงอะไรกับเขาเหรอเขาจะไม่ได้เงินก้อนโตเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นใน สองถึงสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาบางทีเขาอาจได้สัญญาที่ดีแต่มีเงื่อนไขที่บอกว่าหากเขาลงเล่นถึงจำนวนก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นมา ผมไม่แน่ใจว่าสโมสรใหญ่อย่างอาร์เซนอลจะเสี่ยงเซ็นสัญญากับป็อกบาจริงๆหรือเปล่าจำไว้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนักเตะระดับท็อปบางคนที่ย้ายมาอาร์เซนอลส่วนใหญ่พวกเขาล้มเหลว ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการเซ็นสัญญาปอป็อกบาจะเหมาะกับปรัชญาของอาร์เซนอลจริงๆหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเอดูเดินออกไปมันคือการเสี่ยงแต่ผมไม่ชัวร์นะว่าอาร์เซนอลจะกล้าเสี่ยง ผมค่อนข้างแน่ใจนะว่าสโมสรในฝรั่งเศสจะสนใจเขาอย่างยิ่ง อดีตดาวเตะอาร์เซนอลประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการ ปาร์คชูยองอดีตกองหน้าชื่อดังของทีมชาติเกาหลีใต้รวมทั้งอาร์เซนอลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกได้ประกาศยุติการเล่นฟุตบอลอาชีพอย่างเป็นทางการทิ้งไว้เพียงความทรงจำและผลงานที่โดดเด่นตลอดเส้นทางอาชีพที่ยาวนานกว่า สิบเจ็ด ปีสำหรับในช่วงเวลาที่พาร์คค้าแข่งกับไอ้ปืนโตนั้นเขาลงสนามเพียงเจ็ดนัดและทำได้หนึ่งประตูจากนั้นก็ไปแจ้งเกิดกับโมนาโกซึ่งเจ้าตัวได้ลงเล่นไปกว่าหนึ่งร้อยนัดพร้อมทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจอย่างไรก็ตามสโมสรที่เขาผูกพันและสร้างผลงานได้ดีที่สุดคือ เอฟ ซี โซลซึ่งพาร์คลงสนามไปทั้งหมด สามร้อยสิบสี่ นัดยิงประตูได้ เก้าสิบ ประตูทำให้เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของสโมสรอย่างแท้จริงสำหรับทีมชาติพาร์คลงเล่นให้เกาหลีใต้ไปทั้งหมด หกสิบแปด นัดยิงได้ ยี่สิบห้า ประตูโดยมีบทบาทสำคัญในหลายทัวร์นาเมนต์ใหญ่เช่นฟุตบอลโลกและเอเชียนคัพความมุ่งมั่นและทักษะของเขาทำให้เขากลายเป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนบอลชาวเกาหลีใต้มาโดยตลอด ก็เจ็บจริงไรเห็นต่างเคนปมแข้งถอนตัวเอียนไรท์ตำนานของอาร์เซนอลออกโรงปกป้องเก้านักเตะที่ถอนตัวจนเป็นที่มาของการวิจารณ์ของแฮร์รี่เคนกัปตันทีมชาติอังกฤษอารอน แรมส์เดล เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน ลีวาย โควิล เดแคลน ไรซ์ บูคาโย่ ซาก้า โคพาลเมอร์ แจ็ค กรีลิช และฟิลโฟเดนต่างถอนตัวจากทีมชุดสุดท้ายของลีคาสลีหลังมีปัญหาเรื่องความฟิตเคนไม่ค่อยแฮปปี้เพราะมองว่าเพื่อนร่วมทีมบางคนเลือกสโมสรของตนเองมากกว่าประเทศชาติผมจะไม่ตำหนิผู้เล่นหรือตั้งคำถามถึงความซื่อสัตย์ของผู้เล่นเกี่ยวกับการที่พวกเขาเข้าร่วมทีมแต่ถ้าพวกเขาได้รับบาดเจ็บและรู้สึกว่าจะต้องนั่งดูเกมนี้โอกาสก็ควรเป็นของผู้เล่นที่เข้ามาใหม่ไร้กล่าว ปัญหาใหญ่คือโปรแกรมการแข่งขันนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด ผู้จัดการทีมต่างพูดถึงเรื่องนี้ นักเตะก็พูดถึงเรื่องนี้ พูดตามตรงว่าผมประหลาดใจมากนะคำวิจารณ์ของเคน เพราะคุณกำลังพูดถึงคนที่เคยร่วมรบด้วยกัน การเรียกตัวทีมชาติอังกฤษทุกครั้งมีความสำคัญ ทุกครั้งคือโอกาส และมันรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังพูดถึงกัปตันทีมของกลุ่มนักเตะที่เคยบอกว่าเกเรต เซาเกตทำให้พวกเขามารวมกัน และทุกอย่างแข็งแกร่งมาก จากความสามัคคีในทีมทั้งหมดไปสู่การถอนตัวไม่กี่ครั้ง จากนั้นคุณก็ได้ยินถึงการขาดความมุ่งมั่น การที่แฮร์รี่พูดแบบนั้นเกี่ยวกับนักเตะที่เขาเคยลงเล่นด้วยในรอบชิงชนะเลิศและรอบรองชนะเลิศของฟุตบอลโลกสองครั้ง เขาบอกว่าผิดหวังที่เห็นพวกเขาถอนตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากโปรแกรมการแข่งขันและเกมที่กำลังดำเนินไป อย่างบ้าคลั่ง ถือเป็นเรื่องที่น่าตกใจเล็กน้อยสำหรับผม มาร์ค โอเวอร์มาจรวดทางเรียบจากแดนกังหัน ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์โรงเตี๊ยมลูกหนังโดยทอมมี่ ท่ามะกา มาร์ค โอเวอร์มาจัดเป็นสมาชิกบิ๊กเนมที่สุดที่ย้ายร่วมทีมอาร์เซนอลในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถึงหนึ่งเก้าเก้าแปด ซึ่งเป็นฤดูกาลแรกที่อาร์แซน เวนเกอร์คุมทีมแบบเต็มฤดูกาล ด้วยดีกรีแชมป์ยุโรปร่วมกับอาแจ็คในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า พ่วงระดับทีมชาติ คว้ารางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมฟุตบอลโลก หนึ่งเก้าเก้าสี่ ส่งผลให้ปีกชาวดัตช์ได้รับความคาดหวังไม่น้อยเมื่อย้ายสู่ถิ่นไฮเบอรี่ในค่าตัวราว ห้าถึงเจ็ด ล้านปอนด์ ซึ่งไม่ถูกเลยในยุคนั้นขณะที่เวนเกอร์เชื่อมั่นโอเวอร์มาสมีอนาคตสดใสรออยู่บนวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปี แต่ผ่านประสบการณ์รับมือความกดดันจากการลงเล่นให้สโมสรใหญ่มาแล้ว แต่กระนั้นด้วยชื่อเสียงสนุนค่าตัวบวกกับหน่วยก้านสูงเพียง หนึ่งจุดเจ็ดสาม เมตร ทำให้มีบางเสียงวิจารณ์ตั้งแง่สงสัยว่าจะไหวหรือไม่กับเกมฟุตบอลหนักหน่วงบนเกาะอังกฤษ ในยุคนั้นอาร์เซนอลเป็นทีมที่มีเกมรับเป็นแข้งอังกฤษทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโทนี่ อดัมส์ มาร์ติน คีโอน สตีฟ โบล ไนเจล วินเทอร์เบิร์และลีดิกสันพร้อมกับผู้รักษาประตูอย่างเดวิดซีแมน ขณะที่แดนกลางนำโดยพาทริกวิเอล่าและเอมานูเอลเปอร์ตีที่ย้ายมาพร้อมโอเวอร์มาส ส่วนเกมรุกมีเดนิสเบิร์กแคมป์กับเอียนไรท์เป็นคู่กองหน้าตัวหลัก โดยมีนิโคล่าอาเนลกาเป็นกำลังเสริม ส่วนโอเวอร์มาสามารถยึดเกมรุกฝั่งซ้ายตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีม โอเวอร์มาสประเดิมสวมเสื้อปืนใหญ่เป็นทางการในนัดเปิดม่านเสมอลีดยูไนเต็ด หนึ่งต่อหนึ่ง ก่อนเบิกสกอร์แรกได้ในแมตช์ที่ สาม บุกชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามต่อหนึ่ง รวมถึงซัดอีก สอง ประตูถล่มเวสต์แฮมในบ้าน สี่ต่อศูนย์ ขยับขึ้นจ่าฝูงเป็นครั้งแรกของฤดูกาล ถึงแม้ปลายปีอาร์เซนอลฟอร์มแผ่วแพ้แบล็กเบิร์น หนึ่งต่อสาม จนหล่นอยู่ที่ ห้า แต่เมื่อขึ้นปีใหม่โอเวอร์มาสก็ระเบิดฟอร์มเก่งไปพร้อมๆกับทั้งทีมเลย เขาเหมาคนเดียว สอง ประตูในเกมเปิดรังเฉือนลีด สองต่อหนึ่ง จนถึงเดือนมีนาคมทีมเดอะกันเนอร์เริ่มติดเครื่องก่อนเก็บชัยชนะที่เหมือนจะเป็นอีกจุดเปลี่ยนของฤดูกาลโดยการบุกชนะแมนเต็ดถึงโอลด์แทรฟฟอร์ด หนึ่งต่อศูนย์ ซึ่งประตูชัยก็มาจากปีกจรวดดัตช์คนนี้นี่เอง หลังจบเกมนั้นอาร์เซนอลลดช่องว่างตามทีมปีศาจแดงเหลือ หก คะแนน โดยมี สาม เกมแข่งในกำมือ เดือนต่อมาขุนพลปืนโตปาดหน้าแซงจนได้ ก่อนคว้าแชมป์ลีกหลังจะเข้าเบรกชนะ สิบ นัดรวดในเกมถล่มเอเวอร์ตัน สี่ต่อศูนย์ ซึ่งโอเวอร์มาสกดเบิ้ลตาข่ายได้อีกแล้ว ในนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพพบกับนิวคาสเซิลก็เป็นโอเวอร์มาฝากผลงานน่าประทับใจ สอยประตูเบิกร่องในนาทีที่ ยี่สิบสาม บวกกับนิโคล่าอาเนลกาอีกเม็ดพาทีมปืนใหญ่ผงาดดับเบิลแชมป์ อาร์แซนเวนเกอร์เอ่ยปากชมจอมเลื้อยเจ้าของฉายาโรดรันเนอร์เสียยกใหญ่ หลังผ่านขวบปีแรกที่ยิงไป สิบสอง ประตูในลีกและ สิบหก ประตูทุกรายการ ทั่วทั้งยุโรปคิดว่าโอมาหมดสภาพไปแล้วเพราะอาการเจ็บเข่า แต่เขายิงได้เสมอในเกมสุดสำคัญเท่าที่เราพบเจอในฤดูกาลนี้ เขามีหัวจิตหัวใจสุดเข้มแข็ง เขาเป็นนักเตะระดับโลก จุดเด่นของมาร์คโอเวอร์มาที่พาอาร์เซนอลคว้าดับเบิลแชมป์ตั้งแต่ฤดูกาลแรกก็คือความเร็วที่หาตัวยาก ในเวลาได้ติดเครื่องบรรดากองหลังก็เตรียมวิ่งตามได้เลย เพราะประกบยากมากด้วยการที่ปีกชาวดัตช์เล่นได้คล่องแคล่วทั้งสองเท้า และเปลี่ยนสเต็ปการวิ่งอยู่ตลอด นอกจากนี้ก็มีจังหวะสอดเข้าไปทำประตูที่เฉียบคมอีกด้วย โอเวอร์มาร์กล่าวถึงการเล่นให้อาร์เซนอลว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพ ในตอนนั้นพวกเราเล่นฟุตบอลด้วยความรู้สึกที่ว่าไม่มีใครเอาชนะเราได้ และแน่นอนว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพนักฟุตบอลของผม และครอบครัวเช่นกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ